เลิกพูดคำว่า Good morning ได้แล้ว คุณใช่ไหมคะที่ตอนนี้กำลังเป็นมือใหม่แล้วกำลังหัดพูดภาษาอังกฤษกับลูกอยู่ คุณก็นึกอะไรไม่ออกเลย พูดอยู่ได้แต่คำเดียวว่า Good morning Good morning พูดซ้ำๆซากๆ จริงๆแล้วนะคะ Good morning เนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ถ้าเราพูดอยู่แต่ประโยคเดิมๆ คำเดิมๆ เราก็จะใช้แต่คำศัพท์เดิมๆ ก้อนเดิมๆ ค่ะ ลูกก็จะรู้แต่ประโยคเดิมๆ ซ้ำๆซากๆ วันนี้นะคะ ไก่มี ห้า ประโยคใหม่ๆนะคะ ที่นำมาใช้แทนคำว่า Good morning ได้เลยค่ะ ประโยคแรกนะคะก็คือ It's time to wake up. It's time to wake up พอเรารู้โครงสร้างประโยคนี้แล้วนะคะ เราก็จำโครงสร้างนี้เอาไว้ค่ะ แล้วเปลี่ยนแค่ท่อนหลังค่ะ เช่น It's time to take a shower. It's time to take a shower. It's time to have breakfast. It's time to have breakfast. It's time to go to school. It's time to go to school. It's time to go home. It's time to go home. เห็นไหมคะ แค่จำเพียงแค่หนึ่งโครงสร้าง คุณก็สามารถแต่งประโยคได้เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันประโยคแล้วค่ะ ประโยคที่สองนะคะ Wakey wakey ก็แปลว่าตื่นได้แล้วค่ะ ประโยคที่สามนะคะ Get up sweetie. Get up sweetie ก็แปลว่าตื่นได้แล้วค่ะลูก ประโยคที่สี่นะคะ Time to go to school. Time to go to school ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วจ้า และประโยคสุดท้ายนะคะ Happy แล้วตามด้วยวันค่ะ อย่างเช่นวันนี้เป็นวันที่ไก่อัดคลิปอยู่นะคะ ก็คือ Happy Monday แล้วคุณก็แค่เปลี่ยนวันเท่านั้นเองค่ะ Happy Tuesday Happy Wednesday หรือ Happy Friday ค่ะ และทั้ง ห้า ประโยคนี้นะคะ สามารถใช้แทนคำว่า Good morning ได้หมดเลยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และพิมพ์คอมเมนต์ว่าชอบมาบอกครูแม่ไก่ด้วย และคลิปนี้ไก่ก็ต้องลากันไปก่อนค่ะ และพบกับครูแม่ไก่สอนลูกสองภาษาแบบง่ายๆได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ
สำหรับใครที่ต้องการทางลัดในการสอนลูกพูดภาษาอังกฤษคล่องนะคะ กลัวพูดผิด กลัวออกเสียงผิด ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับลูก คำศัพท์ก็รู้น้อย เรียนภาษาอังกฤษมาตั้งนานแล้วก็ลืมหมดแล้ว ไก่ก็มีคอร์สนะคะ The Six Weeks สอนลูกพูดอังกฤษคล่องภายใน หก สัปดาห์ค่ะ และในเดือนกรกฎาคมปี สองห้าห้าหก นี้นะคะ คุณสามารถเข้าทดลองเรียนฟรีได้ตลอดทั้งเดือนเลย โดยคุณสามารถขอเข้าทดลองเรียนฟรีได้ที่ ไลน์ แอด แอทไซน์ ครูแม่ไก่นะคะ แล้วพิมพ์ว่าขอทดลองเรียน The Six Weeks ฟรีค่ะ แล้วเดี๋ยวไก่จะดึงเข้ากลุ่มปิดค่ะ รีบทักมาเพื่อที่จะได้รับราคาพิเศษนะคะ แล้วพบกันในคอร์สค่ะ สวัสดีค่ะ